อันนี้ก็เป็นจุดบั๊กจุดหนึ่งนะครับ ให้ถ้าเป็นบอสตัวใหญ่มาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆขยับมาตรงดาบนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถทำให้เจ้าหมอเนี่ยนะยืนนิ่งได้นะครับ เพราะเขาจะติดดาบนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเลยก็คือนี่เลยก็คือโอเคนะครับ ดีดอะไรก่อน โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆฟาร์มนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบนะ โอเค ผมใช้ตัวไรฟาร์มนะครับผมสำหรับผมตัวที่ผมใช้แล้วฟาร์มเร็วที่สุดสำหรับผมก็คือ Brain Stone นะครับผม หรือเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกลัวโดนตีก็ใช้เป็น Coma Stone หรือว่า Big Shield ก็ได้นะ แต่ผมใช้นี่ปึ้งก็แปลงร่างไปเลยนะครับ ซึ่ง wave แรกเนี่ยเราก็ไปตีก่อนได้เลยนะครับผมกดสกิล Z กับ X นะ แค่สองสกิลนะครับ เพราะว่าสกิล C เนี่ยมันจะบั๊กมันจะทำให้มอนบั๊กได้เนี่ยนะครับ มอนมันจะ alert ไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวลืมลืมจุดบั๊กจุดบั๊กใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนปึ๊บเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน กด X เออ นี่นี่นะครับ โอเคเราก็ทำให้มอนบั๊กก่อน เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะ นี่ อยู่หลังหินนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดสกิลได้เลยตอนนี้ ยังไม่มีอะไรอันตรายนะครับ เท่ากับบอสตัวใหญ่อีกแล้ว อ่า นี่ก็ wave สี่แล้วนะ แล้วผมก็ถือว่า ถือว่าเร็วนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆเวลสามร้อยห้าสิบตัวเก่าๆก็จะกลับมานะครับ เออโอเค บอกเลยในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเวลาปรับเป็นอเมทิกตอนโตใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเอเลี่ยนของเพื่อนๆหายใช่ไหมตอนเด็กนะครับ ผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆจะต้องฟาร์มเลเวลให้ถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัวเก่าๆกลับมาหมดเลยนะครับผม อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นจุดบั๊กจุดหนึ่งนะครับ ให้ถ้าเป็นบอสตัวใหญ่มาเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆขยับมาตรงดาบนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถทำให้เจ้าหมอเนี่ยนะยืนนิ่งได้นะครับ เพราะเขาจะติดดาบนะ เป็นไง เป็นคนติดดาบก็เงี้ยแหละ ขยับตัวไม่ได้ <laughs> น่ามันเกี่ยวอะไรวะ นะครับ เพื่อนก็ฟาร์มฟรีเลย เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเดินขึ้นมาแล้วตีเราตายได้ พึ่งผมโดนมาแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ย เฮ้ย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 เพื่อนอย่าเพิ่งขยับดิ เสียวนะเนี่ย แต่ตรงเนี้ยนะครับผม คือเขาจะนิ่งไง เนี่ย เขาจะนิ่งนะครับ เมื่อกี้ขยับไปหน่อยหนึ่งเสียวเลยฮะ <laughs> นะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ห้ามขยับเหมือนกันนะ ถ้าเราขยับเนี่ย เขาก็อาจจะแบบพลึดหลุดออกจากดาบมาตีเราได้นะครับ อ่า นี่ เออเออเออเมื่อยเมื่อยอ่ะ เมื่อยอ่ะ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ อ่า เลเวลสามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม อ่า นี่ดูนะครับ ผมจะให้ดูเอเลี่ยนที่กลับมา นี่ Swamp Fire ใช่ไหมปุ๊บ กดกลับมาก็จะเป็น โอ้โห โหลด โหลดเอเลี่ยนแป๊บนึง นี่นะครับผม เอเลี่ยนตัวเก่า นี่นะครับ นี่นะครับผม อ่า นี่ เอเลี่ยนตัวเก่าตอนเด็กก็จะกลับมาหมดเลยนะครับผม ไม่ก็อ่าผมก็มาคลิปนี้ก็มาสอนฟาร์มแล้วก็จุด bug นะครับ ตัวที่ผมใช้ฟาร์มนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับผม ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม หรือใครมีความรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็สามารถช่วยเหลือ คนที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับเกี่ยวกับเกมนี้นะนี่ฮิปบาร์ผมก็จะใช้ฮิปบาร์ฟาร์มตั้งแต่เลเวลสามร้อยห้าสิบจนถึงเลเวลห้าร้อยเลยนะครับผม แล้วก็ทำ ultimate นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนไปละจ้า